เดี๋ยวก็ปล่อยเขาถ่ายกัน แต่งั้นมันของเมืองนอกมันปลูกยากไงที่บ้านเรา แล้วคนเลย อันนี้เป็นน้ำชากัญชา ตอนนี้ อ๋อเป็นถ้วยครับเป็นถ้วยกับเป็นหม้อ
ที่จะมาทำเมนู กัญชาขึ้นค่ะพี่
ครับ คือตอนแรกเนี่ยเราเห็นว่ามันเป็นกระแส แล้วมันเป็นของใหม่ซึ่งเพิ่งปลดล็อกมา
ค่ะ
แล้วคราวนี้เรามาดูว่ามันมีประโยชน์นะครับตัวกัญชาเนี่ยมันตอนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะบอกเป็นแค่สารเสพติดเป็นยาเสพติดแต่ตอนนี้มันมีประโยชน์เพราะว่ามีการวิจัยมามีการศึกษามาว่า ตัวกัญชาเนี่ยสามารถใช้เป็นยาได้เป็นทำให้กินแล้วร่างกายสดชื่นนะเราก็คิดว่าอันนี้จะเป็นทางเลือกหนึ่ง ของผู้ที่รักสุขภาพ จะไม่ใช่ว่าทานแล้วทำให้มึนเมานะฮะอันนี้มันจะเป็นทานแล้วมันสดชื่นกระชุ่มกระชวย สารเมาเนี่ยจะอยู่ที่ดอกแต่ว่าเราใช้ใบในการปรุงอาหารฉะนั้นใบเนี่ยจะมีสารเมาน้อยมากๆต้องเรียกว่าต้องทานกันเป็นกระสอบอะถึงจะเมา นะครับเราก็เลยบอกว่าถ้าอย่างเงี้ยเราสามารถจะมาทำให้เป็นสารชูรสด้วยนะครับตัวใบกัญชาเนี่ยจะมีสารชูรสอยู่ในนั้นอีกหน่อยเนี่ยผมมองว่า ตัวผงชูรสเนี่ยอาจจะต้องด้อยลงแล้วก็ใช้เป็นใบกัญชามาช่วยเป็นสารปรุงรสจากธรรมชาติ
ค่ะ
นะครับ
แล้วกระแสตอบรับในพื้นที่เป็นยังไงบ้างคะพี่
โอ้ของใหม่ตอนนี้ เยี่ยมยอดมากเลยนะมีคนสนใจเยอะแล้วก็ทุกคนเนี่ยอยากมาชิมกัน เนี่ยเป็นกันยอหญิงนะ
ค่ะ
ก็ไม่ใช่กันนอนหนู
ค่ะ
นะครับ
แล้วทางร้านเรานี่คือราคาขายนี่มีความแตกต่างจากที่อื่นทั่วไปไหมคะพี่
ก็จะมีตอนนี้คือมันเหมือนกับว่าเป็นโปรโมชั่นตอนนี้เป็นโปรโมชั่นอยู่ว่าเราก็อยากจะให้เห็นว่าตอนนี้ คือแค่มาลองชิมเราก็ไม่ได้คิดอะไรแพงนะครับอาจจะเพิ่ม10 บาท20 บาทต่อเมนูเพราะว่าเราว่าของอย่างนี้ต้องมาลองทานกันได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะได้ทานตัวอื่นไปด้วยไม่ใช่ว่า มาทานแต่กัญชาได้อย่างเดียวนะครับตัวเมนูอาหารอื่นเราก็มี
ค่ะ
นะครับ
อยากฝากอะไรถึงประชาชนที่มีความสนใจอยากจะลิ้มลองรสชาติอาหารเกี่ยวกับกัญชาไหมคะพี่
ครับ กัญชาเราต้องศึกษาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ขาย ผู้ปลูกผู้ทานเป็นผู้บริโภคเราก็ควรจะต้องศึกษาก่อนว่าเราเหมาะไหมเพราะว่าการใช้กัญชาเนี่ยก็มีข้อจำกัดอยู่อายุต่ำกว่า25ก็ไม่ควรทานผู้ที่เป็นโรคหัวใจโรคตับไตต่างๆก็ไม่ควรทานแต่คนที่ปกติแล้วทานเนี่ยก็จะมีผลดี อาจจะทำให้หลับง่ายขึ้นนะนอนหลับง่ายขึ้นมีความอยากอาหารมากขึ้นนะพี่มองว่าของบางอย่างมันมีทั้งคุณและโทษเราก็ต้องพยายามจะเลือกใช้มันว่าเราใช้มันตรงไหนนะครับ